คุณผู้ชมครับเกิดเหตุไฟไหม้ที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่แหล่งท่องเที่ยวชื่อดังที่กระบี่นะครับชาวบ้านพยายามช่วยกันดับไฟแล้วนะครับแต่ว่ามันไม่ทันครับสุดท้ายลุกลามทั้งร้านแบบนี้ครับ น่ากลัวมากครับ
โอ้โฮ
เปลวเพลิงน่ากลัวจริงๆนะครับนักท่องเที่ยวชาวบ้านทุกคนก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ควันเต็มเลย ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งที่อ่าวนางซอยสิบห้าที่กระบี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้น
อืม
เก้าโมงครึ่งวันนี้ครับสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านนักท่องเที่ยวที่ขับรถผ่านไปผ่านมาตอนแรกชาวบ้านช่วยกันดับไฟเองนะครับแต่ว่าไม่ไหวครับเพลิงมันลุกไหม้เร็วมากต้องโทรเรียกรถดับเพลิงมาไม่นานครับรถดับเพลิงมานักดับเพลิงมาระดมฉีดน้ำอยู่พักใหญ่เนี่ยฮะ ก็ควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้แต่ว่าอย่างที่เห็นเลยครับในร้านเสียหายทั้งคูหานะครับแถมยังลามไปถึงคูหาข้างๆเนี่ยฮะ ที่เป็นร้านอาหารอินเดียร้านอาหารไทยก็โดนไปด้วยครับ
อืมร้านอาหาร ค่ะ
คุณกนกพรอายุยี่สิบสี่ปีครับ เป็นพนักงานของร้านสะดวกซื้อเล่าให้กับเราฟังนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุเธอกับเพื่อนเนี่ยกำลังเข้าไปกินข้าวด้านหลังร้านเห็นควันไฟออกมาจากหน้าร้านวิ่งออกมาดูพบว่าไฟกำลังไหม้อยู่ที่เครื่องแอร์ของร้านตอนนั้นเนี่ยก็ร่วมกันกับชาวบ้านครับใช้ถังดับเพลิงฉีดดับไฟแต่มันไม่ทันแล้วครับไฟมันลุกลามอย่างรวดเร็วต้องวิ่งหนีตายออกมานอกร้านร้องขอความช่วยเหลือนะครับเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรจากตัวแอร์นี่แหละเครื่องปรับอากาศนี่แหละแต่เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับส่วนมูลค่าความเสียหายทั้งหมดตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินได้นะครับเพราะว่าร้านสะดวกซื้ออย่างที่เราทราบเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มีของเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วมันเสียหายทั้งหมดเลยนะครับ
อะ เป็นอุทาหรณ์ต้องตรวจเช็คดีๆนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม